เมนูกับข้าวเหนือบ้านเฮาวันนี้นะครับผม แนะนำแก๋งผักฮ้วนหมูใส่ป๋าแห้งเหมาะๆ ครับ ก่อนอื่นนะครับ อ้ายโอก็จะปามาเก็บผักฮ้วนข้างบ้านนะครับ เพราะว่าข้างบ้านอ้ายโอจะผักฮ้วนจะนักมากนะครับ ภาษากลางบ่ฮู้ฮ้องว่าต้นอะหยังดอกอะหยังนะครับเนาะ ตี้โอเก็บไว้นักๆ นี่บ่ใจ้นะครับ เก็บไปแจกอุ้ยตวย ไปเผื่ออุ้ย เผื่อป้า เผื่อลุงตวยนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็ล้างทำความสะอาดครับ เอามาลวกสะดุ้งหื้อกำนะครับ พักไว้เนาะ แล้วก็มาต้มป๋าแห้งรอไว้เลยนะครับผม จากนั้นเฮาก็จะมาโขลกพริก ก็จะมีหอมขาว หอมแดง พริกนะครับ แล้วก็มีกะปินะครับ โขลกๆ หื้อละเอียดนะครับผม เนี่ยครับ ใส่กะปิลงไปเลยนะครับ โขลกหื้อละเอียด หลังจากนั้นครับ อ้ายโอก็จะนำพริกมาคั่วกับน้ำมันนะครับ เพิ่มความหอมนะครับ เพิ่มความหอม หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำต้มป๋าลงไป เดือดสักพักนึ่ง เฮาก็จะใส่ป๋าแห้งนะครับ ตี้โอฉีกไว้ละนะครับ เตรียมไว้เรียบร้อยนะครับ ต้มลงไปเลยนะครับ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่ผงชูรส ใส่น้ำป๋า ใส่เกลือลงไปครับ หลังจากนั้นก็โอจะใส่ผักฮ้วนหมูตี้โอลวกไว้แล้วเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะใส่มะเขือส้มลงไปครับ เพิ่มความสวยงามเหียน้อยนะครับ แล้วก็ใส่ผักชะอมหรือผักระนั่นเองนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ เมนูของเฮาวันนี้ครับ แก๋งผักฮ้วนใส่ป๋าแห้งครับ หอมๆ ครับ หอมผักละนี่แหละครับผม มันตึงคึตึงเหมาะครับ มายอกครับพ่อแม่พี่น้อง ปัด คือแต๊คือว่าครับ มันจะขมๆ ออกหวานๆ นะครับ ตี้โอเอามาลวกนี่บ่ใจ้หยังนะครับ ลวกสะดุ้งนะ เพราะว่าเฮาเอาน้ำตี้มันขมๆ ออกไปเหียหน่อย ถ้าคนมักขมก็บ่ต้องลวกก็ได้ครับ แก๋งได้เลยนะครับ แต่โอบ่ค่อยมักขมเต้าใดนะครับ ก็จะลวกหื้อความขมจางไปเหียหน่อยนะครับผม แก๋งใส่ผักละ ใส่ป๋าแห้งบ้านเฮาครับ หีบน้ำกำมาตึงคึครับ มันจะหวานแบบธรรมชาติ มันจะออกขมจอมลอมครับ เหมาะขนาดครับพ่อแม่พี่น้อง 1 ปี๋จะได้กิ๋นแค่เตื้อสองเตื้อนะ เพราะมันปี๋นี้ออกเตื้อเดียวนะครับ โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง เมนูนี้ครับ มันตึงคึตึงเหมาะแต๊ๆ ครับพี่น้อง